สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัทไฟแรงจำกัดเสนอ บันทึกเมืองไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะหันไปทางไหนหรือว่าเริ่มทำธุรกิจอะไรนะคะ เรามักจะได้ยินคำว่า AEC นะคะ ซึ่งนั่นหมายถึง ASEAN Economic Community หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 เสาหลักของประชาคมอาเซียนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการค้าการลงทุนค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้เป็นหน่วยหลัก
อ๋อค่ะ
นะครับ เพราะว่า ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจเขาซึ่งจะมีทางกระทรวงพาณิชย์ทางกระทรวงการคลังทางกระทรวงต่างประเทศเขาเป็นคนดูแลนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งอยู่ในพื้นที่ทุกแห่งเนี่ยมันหนีไม่ออกที่ จะต้องเข้าไปช่วยเขาในทุกๆด้านนะครับ
อ๋อ
เราจะมีการเคลื่อนย้ายข้ามแดนกัน
อืม
ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะไปมาหาสู่กันได้ง่ายขึ้น การค้าก็โฟลว์มากขึ้น เพราะเราจะเปิดประเทศเปิดพรมแดนกันมากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นมูลค่าการค้าชายแดนเนี่ยมันก็จะ
ค่ะ สูงขึ้น
สูงขึ้นแน่นอน
ชายแดนไทยมาเลเซีย บ้านด่านนอก ไทยจังโหลน ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ปัจจุบันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มีความน่าสนใจมากที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ ประชาชนและนักธุรกิจในท้องถิ่นส่วนใหญ่ มีความพร้อมในเรื่องของภาษาและกฎหมายการค้าเป็นอย่างดี หากแต่เศรษฐกิจการค้าที่เจริญเติบโตและขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในแต่ละวันมีรถบรรทุกสินค้าผ่านเข้าออกด่านแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดปัญหาจราจร ดังนั้นในอนาคตจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาขยายพื้นที่ให้เป็นด่านต้นแบบในการให้บริการด้านเศรษฐกิจการค้าชายแดนอย่างเต็มรูปแบบ สำหรับการค้าชายแดนไทยลาวที่ตลาดอินโดจีน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ก็คึกคักไม่น้อยทีเดียวค่ะ มีนักท่องเที่ยว รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้า ทั้งชาวไทย และจากฝั่งประเทศลาว มาจับจ่ายซื้อสินค้ามากมาย ทำให้กระแสการค้าการเงินหมุนสะพัดเป็นจำนวนมาก นำไปสู่การลงทุนในธุรกิจการค้ารูปแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้น
เราจะปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการค้าขายนะครับ จะปรับปรุงตลาดใต้ดิน จะทำทางลง จะให้เป็นจุดเด่นเกี่ยวกับเรื่อง การต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง จะปรับปรุงด่านตรงนี้ด้วย ร่วมกันกับสะพานไทยลาวอินโดจีน ทั้งนี้ก็จะปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องความเป็นระเบียบมากขึ้น และก็ความสวยงามให้มากขึ้น
นอกจากนี้ยังได้ประสานการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดให้มี One Stop Service หรือศูนย์บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียว ไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว และประชาชนจากสองฟากฝั่งแม่น้ำโขงที่เดินทางมาทำมาค้าขายกัน ทั้งท่าเทียบเรือด่านศุลกากร ด่านตรวจคนเข้าเมือง
ติดตามพบกับเราได้ใหม่นะคะ คุณผู้ชมบันทึกเมืองไทยทุกๆวันจันทร์ค่ะ เวลา 13:25 น.ทางทบ5สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย